สวัสดีครับ วันนี้ ช่องเทพจัดให้นะครับ ก็วันนี้นะครับ เป็นวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะ เราก็มาพูดคุยเรื่องของต้นไม้นะครับ ถ้าเกิดว่า ได้ดูจากคลิปที่แล้วเนี่ย นะครับ ผมก็เพิ่งมีไปนะครับ ซื้อนะครับไปช้อปปิ้งพวกกระถางต่างๆมานะครับ ก็เพื่อว่าเรามาตกแต่ง นะครับ ต้นไม้นะครับ ให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจริงๆจากครั้งที่แล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ยังไม่ได้เอาเขาลงกระถางเลยครับ มันจะเป็นแบบมาแบบเดิมๆนี้เลยเป็นถุงดำมาแบบนี้เลยนะครับ นะครับ วันนี้เราก็นะครับ จะมาปรับแต่งเขานิดนึงนะครับ เอาเขาลงลงลงกระถางนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามก็กระถางพวกนี้ก็ หาซื้อได้นะครับ ตามร้านต้นไม้หรือว่าวัสดุปลูก ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ผมไปได้มาจากตรงร่มเกล้านะครับนะยังไงเดี๋ยวผมทิ้งชื่อร้านไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ นะ นะครับ จริงๆแล้ว จากคลิปก่อนเนี่ยฮะที่เราพูดคุยเรื่องของ กวักมรกตไปนะครับ จริงๆแล้วก็ตั้งใจจะมาเปลี่ยนอันนี้นะครับ แต่พอดีว่าอาจจะยังไม่ค่อยได้มีเวลาเนาะนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนต้นนี้นะครับนะนี่ เริ่มแทงหน่อมาเริ่มเยอะแล้วนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ เสริมโหงวเฮ้งลงไปนี่เป็นไงดู ดูสวยงามขึ้นมาเลยทันทีนะครับ นะครับนี่ นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราก็ จะมานะครับ เปลี่ยนกระถางให้พวกเขานะครับ นะ อ่าเราก็เปลี่ยนกระถาง เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เราอาจจะหาหิน ตกแต่งสวยๆหินสีขาวๆโรยนะครับ เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูก่อนว่า ตรงระเบียงเราเนี่ย ยังพอมีหินเล็กๆมาประดับ นะครับ เพื่อให้มันตัดแล้วก็ให้มันดูเด่นขึ้นมาหรือเปล่า นะครับ นี่พื้นอาจจะเลอะไปนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้ใส่ถุงมือเลยนะ ก็ไม่เป็นไรครับนะก็เดี๋ยวไปล้างมือได้นะครับ นี่นะครับ ชนต้นเจ้างาว่านงาช้างเรียบร้อย เปลี่ยนบ้านใหม่ให้เขานะครับ ก็ไปหามุมเก๋ๆในการประดับนะครับ นี่ นะครับ สวยเลย โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ subscribe ด้วยนะครับนะครับ นะครับ แล้วก็ฝากเจ้าต้น ว่านงาช้างนะครับ ก็คือเป็น ไม้ฟอกอากาศนะครับ นะโอเค